ไง ฉันเจนนี่ ฉันนึกว่าครอบครัวตัวเองธรรมดาสามัญจนเกิดเรื่องขึ้น วันหนึ่งฉันกลับมาจากโรงเรียนและเห็นว่าพ่อแม่ฉันดูกังวล เกิดอะไรขึ้น คุณลุงโรเบิร์ตของลูกโดนจับ ต้องสงสัยว่าฉ้อโกงคนมากมาย โห คุณลุงโรเบิร์ตเป็นพี่ชายของพ่อ และเท่าที่ฉันรู้เขาเป็นนักธุรกิจหรืออะไรประมาณนั้น อย่างน้อยก็เคยเป็นนะ เดี๋ยวแอนนาลูกเขาจะมาที่นี่แล้ว ลูกอาจจะจำเธอได้ เธอจะอยู่ที่นี่สักพัก เพราะว่าไม่มีญาติคนอื่น ฉันจำเธอได้อยู่แล้ว เธอเป็นคนที่เท่มากแม้ว่าจะเด็กกว่าฉัน2 ปี เราเคยใช้เวลาด้วยกันตอนหน้าร้อนทุกปี แต่แล้วพ่อแม่ของแอนนาก็หย่ากัน แล้วคุณลุงโรเบิร์ตก็ส่งเธอไปเรียนต่างประเทศ เราไม่ได้เจอกันอีกเลย เมื่อญาติฉันมาถึง พ่อกับแม่ฉันก็อึ้งเลย นี่เธออายุ16จริงเหรอ ดูโตกว่าฉันอีก แม้รูปลักษณ์จะเป็นอย่างนั้นแต่แอนนาก็ดูน่ารักนะ โอ้นะบริเจตคุณอามาร์ค ดีใจที่ได้เจอจังเลยค่ะ ขอบคุณที่ให้หนูพักที่นี่นะคะ หนูอยากเข้าโรงเรียนแถวนี้เร็วๆจังเลยค่ะ อนาคตหนูอยู่ที่การศึกษาจะมัวทำตัวชิลไม่ได้หรอกนะคะ หนูมีความรับผิดชอบและจริงจังเกินวัยมาก แม้เจนนี่จะอายุเยอะกว่า แต่เทียบกันแล้วดูเด็กน้อยไปเลย โอ้ยเรื่องนี้อีกแล้วเหรอ พ่อแม่ฉันมองว่าอนิเมะกับคอสเพย์เป็นเรื่องไร้สาระ นั่นเป็นงานอดิเรกหลักของฉันเลยนะ หนูไปนอนก่อนนะปวดหัวขึ้นมา โอ้ไม่นะ ฉันหยิบยาให้กินนะ ฉันปฏิเสธแล้วเดินเข้าห้อง เธอใจดีและน่ารักจัง ฉันทนไม่ไหวเลย แต่ปรากฏว่านั่นเพิ่งเริ่มต้น นะบริเจตพักเถอะค่ะ หนูเอาจานออกจากเครื่องให้ โอ้แอนนาขอบคุณมากเลยจ้าคุณอามาคะสนใจเล่นหมากรุกกับหนูไหม ยินดีเลย ฉันชอบลืมเอาจานออกจากเครื่องล้างจานและฉันรู้เกี่ยวกับหมากรุกแค่แผนเปิดกระดาน E2 E4 อ๋อใช่ ขอฉันยืมคำพ่อแม่นิด ฉันชอบทำตัวหยาบคายสั่งอะไรก็ไม่ทำ ไม่คิดถึงอนาคตด้วย เราย่อๆคือฉันแย่กว่าหลานพวกเขาในทุกด้านเลยละค่ะ แอนนาทำให้ทุกคนที่โรงเรียนหลงเหมือนกัน โห เธออย่างแจ่มเลย ต้องไปทำความรู้จักซะแล้ว ใครกันนะ เธอช่วยพวกครูยกมือตอบและส่งรายงานเป็นคนแรก เก็บจานเองหลังกินข้าวโรงอาหารเสร็จ ช่วยเด็กตัวเล็กๆ ไร้ที่ติเลย แน่นอนว่านั่นทำให้ฉันหงุดหงิดที่ทั้งพ่อกับแม่และเพื่อนๆผลักไสฉันออกไปแล้วเปลี่ยนไปอวยแอนนาแทน ฉันตัดสินใจว่าจะต้องดีกว่าญาติคนนี้ให้ได้ ฉันสนใจเรื่องการเรียนอ่านหนังสือฉลาดๆแถมไปตัดผมที่ร้านเสริมสวยด้วย และซื้อเสื้อผ้าทันสมัยใส่ แน่นอนว่าคนที่โรงเรียนสังเกตเห็นเจนนี่เธอเปลี่ยนทรงผมมาเหรอ ใช่ ฉันคิดว่าได้เวลาลองอะไรใหม่ๆดู เหมาะดีนะ ดีจังเลยที่มีญาติแบบแอนนา หา พวกเขาคิดว่าฉันพยายามเป็นแบบเธอเหรอ ฉันต้องตามเธอไปแล้ว แน่นอน แบบนั้นจะได้เจอจุดอ่อนแอนนาบ้าง ตอนแรกฉันก็ไม่เห็นอะไรน่าสงสัย คิดว่าหรือญาติฉันจะไร้ที่ติจริงๆ แต่วันหนึ่งหลังเลิกเรียนแทนที่จะกลับบ้าน แอนนากลับเดินไปยังย่านอันธพาลของเมือง แน่นอนว่าฉันตามเธอไปและถ่ายรูปเธอทุกย่างก้าว ฉันต้องหยุดเมื่อเห็นญาติฉันเข้าไปในบ้านโทรมๆหลังหนึ่ง ฉันเดินกลับบ้านแล้วก็คิดว่าแอนนาปิดบังอะไรอยู่ ระวัง หนุ่มคนหนึ่งดึงฉันให้หลบรถได้ทันฉิวเฉียดพอดีเลย ปรากฏว่าฉันเหม่อระหว่างมองรูปเกินไปจนเผลอข้ามถนนตอนที่ไฟกำลังแดง โอ้ฉันเหม่อไปหน่อยนะคะ ขอบคุณที่ช่วยนะคะ ใครๆก็เป็นได้ครับ ผมเองก็เหม่อไปเหมือนกันน่ะ คราวหน้าระวังนะครับ จะว่าไปผมเลียมนะ เขาอาสาเดินไปส่งฉันที่บ้าน ฉันจะได้ไม่เจออะไรอีก เราแลกเบอร์กันแล้วก็สัญญาว่าจะแชทหากันในตอนเย็น ฉันอารมณ์ดีมากตอนที่กลับมา ฉันตั้งตารอชัยชนะ และกำลังจะเอารูปให้พ่อแม่ดู แต่แอนนาก็ชิงตัดหน้าก่อน ครอบครัวคะ หนูมีข่าวสำคัญ หนูจะเป็นผู้สมัครประธานนักเรียนค่ะ โอ้ยน่ารำคาญชะมัดเลย นั่นครอบครัวฉันนะ ไม่ใช่ของเธอ แอนนาสุดยอดไปเลยจ้ะ เห็นไหมเจนนี่ลูกน่าจะตั้งใจเหมือนญาติบ้างนะ ใช่เลย ลูกโตกว่าแต่กลับทำตัวเหมือนวัยรุ่น ได้เวลาลูกจริงจังและไปปล่อยเรื่องคอสเพย์กับการ์ตูนไปบ้าง หนูเบื่อที่ด่ากันแบบนี้แล้วนะ ฉันโกรธและเข้าห้องนอน พยายามเถียงสู้ไปก็ไม่มีประโยชน์ โชคดีที่เลียมแชทมาหาฉันตอนนั้นพอดี ซึ่งฉันเกือบจะร้องไห้อยู่แล้ว ทุกคนที่โรงเรียนดูคลั่งกันสุดๆ มีโปสเตอร์เลือกแอนนาเป็นประธานหรืออะไรงั้นแปะทุกหัวมุม ทุกคนสนับสนุนเธอกันสุดๆเลยละค่ะ รวมถึงคู่แข่งด้วย นั่นทำให้ฉันยั่วมาก แต่ไม่นานฉันก็คิดออกว่าจะวางยาญาติแสนดีของฉันยังไง ที่การหาเสียงของผู้สมัครครั้งสุดท้าย ฉันนั่งอยู่แถวสอง แอนนายืนพูดอยู่ แล้วทุกคนก็เกือบร้องไห้ปลาบปลื้ม แต่แล้วรูปก็ฉายขึ้นบนจอข้างหลัง ทุกคนช็อกเลย มีผู้สมัครไปเดินเตร่แถวสลัม หมายความว่ายังไงนะ ฉันนึกว่าแอนนาจะเริ่มร้องไห้แล้ววิ่งลงจากเวที แต่เธอกลับยิ้ม ต้องขอขอบคุณญาติที่ช่วยเตือนให้ฉันพูดถึงกิจกรรมทางสังคมที่กำลังทำด้วยนะคะ เธอพูดว่าช่วยคนที่กำลังลำบากอยู่ อาสาสมัครต้องไปที่ที่ไม่น่าไปนัก แต่ก็เป็นงานของเราค่ะ ทั้งฮอปรบมือเกรียวกราว ทุกคนมองฉันอย่างดูถูก รวมถึงพ่อกับแม่ด้วย ปรากฏว่าพวกท่านก็มาด้วยค่ะ ตอนมื้อค่ำพ่อแม่เอาแต่แสดงความยินดีกับแอนนาที่ได้เป็นประธานแล้วก็ต่อว่าฉันอีกแล้ว ลูกเอาแต่ทำให้ญาติขายหน้า แบบนั้นใจร้ายมากนะลูก เราผิดหวังในตัวลูกจริง ๆ นั่นทำให้ฉันเดือดเลยทำไมพ่อแม่ถึงรักหลานสาวมากกว่าหนูล่ะ โอ้เจนนี่ยังไม่รู้เหรอ ฮะ หนูไม่รู้อะไรคะ เราทำเรื่องอุปการะแอนนาแล้วเธอจะเป็นน้องสาวของลูกแล้ว แบบนั้นรับไม่ได้นะคะ ฉันขังตัวเองอยู่ในห้องต่อยหมอน แล้วเล่าทุกอย่างให้เลียมฟัง แน่นอนว่าเขาเป็นกำลังใจให้ แต่คืนนั้นฉันก็ยังนอนไม่หลับอยู่ดีค่ะ ไม่เข้าใจว่าพ่อแม่ฉันตกลงได้ยังไง แอนนาน่ารำคาญสุดๆเลยค่ะ บางครั้งเธอก็มาหาฉัน เราจะได้ไปเรียนด้วยกัน เธอยังฝันถึงปิกนิกครอบครัวและอื่นๆด้วย ฉันเริ่มโดดเรียนบ้าง แม่กับพ่อไม่สนใจอยู่แล้ว ฉันคุยแต่กับเลียม เขาชวนฉันไปเดท และพาใจฉันออกห่างจากปัญหาที่บ้านด้วย เย็นวันหนึ่งพ่อแม่กับแอนนาไปโรงหนังกัน และฉันก็ชวนเลียมมาที่บ้าน ฉันให้เขาอยู่ในห้องนั่งเล่น แล้วก็ไปที่ห้องครัวเพื่อทำแซนด์วิช พอฉันกลับมาเขาก็ไม่อยู่แล้ว ฉันมองออกไปที่โถงทางเดินแล้วก็ต้องอึ้ง เลียมเดินออกมาจากห้องของแอนนาแล้วก็มองไปรอบๆคุณทำอะไรในนั้นน่ะขอโทษครับเจนนี่ผมกำลังหาห้องน้ำอยู่แล้วก็เดินหลงไปผิดห้องนะฉันเชื่อเขาเราสนุกกันมากๆเลยและหลังเลียมไปฉันก็จะส่งข้อความไปหาเขาแต่ว่าฉันก็รู้ตัวว่าเราเผลอสลับมือถือกันมือถือเรารุ่นเดียวกันสีเดียวกันด้วยฉันอยากรู้ว่ามือถือเขามีอะไรและฉันไม่อยากเชื่อสายตาฉันเจอรูปของแอนนาเต็มไปหมดทั้งข้างนอกที่บ้านใกล้โรงเรียนปรากฏว่าเลียมเป็นแฟนที่คลั่งไคล้ญาติฉันเขาอยากสนิทกับเธอผ่านฉันไอ้หมอนั่นแน่นอนว่าผ่านไปแป๊บหนึ่งเลียมก็รู้ตัวแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นและกลับมาฉันตัวสั่นด้วยความกลัวเจนนี่มือถือเราน่าจะสลับกันนะเอาไปและไสหัวไปให้พ้นซะฉันทนมองไม่ไหวแล้วคุณหลอกใช้ฉันคุณเข้าใจผิดแล้วผมอธิบายได้นะแต่แล้วรถพ่อแม่ฉันก็ขับเข้ามาพอดีและหมอนั่นก็รีบหนีไปทันทีแน่นอนว่าฉันไม่ได้บอกใครเรื่องนี้แม้แต่เรื่องคนที่ฉันชอบสนแต่แอนนาด้วยส่วนพ่อแม่ฉันในที่สุดพวกท่านก็มีลูกสาว perfect ที่ฝันถึงสักทีวันหนึ่งฉันเดินเตร่ไปรอบสวนของโรงเรียนครูใหญ่ก็มาเจอฉันเธอมาทำอะไรที่นี่ทำไมไม่ช่วยญาติเธอเขาส่งฉันไปที่ห้องครูใหญ่เพื่อหยิบเอกสารเมื่อฉันมาแอนนาก็ไม่อยู่แต่มีผู้หญิงแปลกๆกำลังรื้อลิ้นชักอยู่ฉันว่าหน้าเธอดูคุ้นๆสวัสดีค่ะเธอเห็นฉันแล้วก็เดินไปทันทีฉันไม่ได้คิดอะไรมากฝ่ายธุรการของโรงเรียนมีคนแปลกๆอยู่เยอะพอฉันกลับบ้านแม่ก็ทำความสะอาดอยู่กลับมาแล้วเหรอช่วยแม่ปัดฝุ่นหนังสือในตู้หน่อยระหว่างที่ทำอยู่ฉันก็ไปเจอกับอัลบั้มที่เต็มไปด้วยรูปเก่าๆทุกคนดูตลกมากเลยล่ะค่ะพ่อฉันกับแม่ตอนเด็กๆคุณลุงโรเบิร์ตเดี๋ยวผู้หญิงที่เจอในโรงเรียนยืนอยู่กับพี่ของพ่อในรูปด้วยแม่นี่ใครเหรอคะโอ้นั่นแม่ของแอนนาเกวนเธอหย่ากับลุงโรเบิร์ตไปนานมากแล้วเพราะว่าเธอเป็นแม่ที่ไม่ดีของแอนนาเธอโดนริบสิทธิ์การเลี้ยงดูและโดนสั่งห้ามไม่ให้เข้าใกล้ลูกสาวฉันงงไปหมดเรื่องพวกนี้มันแปลกมากๆเลยแล้วพ่อก็กลับบ้านมาพูดขึ้นเอกสารการรับเลี้ยงพร้อมแล้วเราต้องไปเซ็นด้วยกันพรุ่งนี้นะเช้าวันถัดมาแอนนาไม่ยอมห่างจากฉันสักวิเดียวเลยฉันไม่เคยสุขใจเท่าวันนี้มาก่อนเลยเธอกอดฉันร้องไห้ออกมาและพูดว่าในที่สุดก็มีครอบครัวปกติสักทีเธออาจจะเป็นคนดีจริงๆก็ได้ฉันควรปล่อยวางไหมพ่อกับแม่ตั้งใจอุปการะเธอมากๆเลยและฉันก็ห้ามพวกท่านไม่ได้ด้วยความคิดของฉันโดนขัดจังหวะด้วยเสียงแตรและการเบรกกระทันหันมีคนวิ่งตัดหน้ารถเราค่ะคุณครับโอเคหรือเปล่าโทรเรียกรถพยาบาลทีเอาไว้เซ็นเอกสารทีหลังนะในตอนนั้นฉันมองแอนนาเธอดูหัวเสียแต่ก็รีบสงบท่าทีฉันเข้าไปใกล้หนุ่มคนนั้นแล้วเกือบล้มเพราะว่าช็อกคนที่นอนอยู่ใกล้กระโปรงรถเราก็คือเลียมคุณเองเหรอเจนนี่เชื่อผมนะเลียมโดนนำส่งโรงพยาบาลเขาไม่ได้เจ็บหนักมากแต่ก็ตัดสินใจให้เขานอนค้างเพื่อสังเกตอาการไปก่อนฉันรอจนพ่อกับแม่หันความสนใจไปคุยกับหมอก่อนแล้วก็อยู่กับเลียมลำพังนี่คุณทำบ้าอะไรกันน่ะเกิดอะไรขึ้น ผมบอกแล้วว่าอธิบายทุกอย่างได้ฟังให้ดีนะฉันไม่อยากเชื่อหูเขาบอกว่าเขาเป็นนักสืบเอกชนและเขาโดนจ้างมาเพื่อจับตาดูญาติฉันผมจงใจโดดตัดหน้ารถพวกคุณพ่อแม่คุณห้ามอุปการะเธอนะนี่นามบัตรครับโทรตามเบอร์นี้แล้วคุณจะรู้เลียมให้เบอร์นายจ้างเขามามีผู้หญิงรับสายฉันเธอดูไม่แปลกใจนักที่ฉันโทรไปแล้วก็ขอให้มาเจอกันที่คาเฟ่พอฉันไปถึงฉันก็รู้ว่านายจ้างของเลียมก็คือเกวนแม่ของแอนนาผู้หญิงคนที่ฉันเจอที่โรงเรียนและอัลบั้มรูปครอบครัวเธอดูเศร้ามากเลยลูกสาวฉันเป็นปีศาจเธอทำลายครอบครัวเราและต่อไปก็บ้านเธอแอนนาโกหกพ่อตัวเองบอกเขาว่าแม่ของเธอทำร้ายเธอไม่ให้อาหารและทำให้อับอายคุณลุงโรเบิร์ตฟ้องหย่าทันทีและห้ามเกวนเข้าใกล้ลูกสาวจากนั้นแอนนาก็ใส่ความพ่อตัวเองและทำให้เขาโดนจับเพื่อให้เงินเป็นของเธอแต่หลังจากทำสำเร็จเธอก็รู้ว่าโรเบิร์ตล้มละลายเขาแอบเปิดบัญชีใหม่เอาไว้ด้วยนามสกุลตัวเองและโอนเงินทั้งหมดเข้าไปด้วยหวังว่าจะออกจากคุกและกลับมารวยอีกครั้งตอนนี้มีแต่ครอบครัวเราที่ถอนเงินนั่นมาใช้ได้เพราะเรานามสกุลเดียวกันแอนนาอยากให้พ่อแม่หนูอุปการะเพื่อเป็นสมาชิกครอบครัวเต็มตัวและเข้าถึงเงินในบัญชีนั้นได้ถ้าพ่อแม่หนูรับแล้วแอนนาจะเอาเงินนั้นไปและหายตัวไปทันทีฉันปล่อยให้ลูกสาวทำร้ายใครไม่ได้อีกแล้วฉันช็อกแน่นอนค่ะสาว perfect อย่างแอนนาเป็นสัตว์ประหลาดจอมโลภ ว่าแล้วว่าคนสมบูรณ์แบบไม่มีจริงเธอจะเอาทั้งเงินของลุงโรเบิร์ตและครอบครัวฉันไปไม่ได้แน่นอนเธอต้องทำแบบนั้นแน่หนูต้องช่วยเลียมกับฉันนะฉันกลับไปและลงมือในทันทีแอนนาเพิ่งออกจากบ้านฉันรอจังหวะเหมาะๆหยิบกุญแจห้องของเธอออกจากกระเป๋าแล้วเริ่มค้นของแต่ฉันหาอะไรน่าสนใจไม่เจอตายแล้วเสียงฝีเท้าอยากเอาเงินแล้วหนีไปจากบ้านงี่เง่านี่แทบไม่ไหวแล้วที่ต้องทำคือรอพวกนั้นอุปการะฉันใช่เจอกันที่เดิมนะฉันไม่รู้ว่าเธอคุยกับใครฉันควรอัดเอาไว้ดีไหม แอนนาออกจากห้องแล้วฉันก็แอบตามเธอไปเราออกจากย่านปกติไปสู่ย่านสลัมเธอไปยังบ้านที่ฉันเคยเห็นเธอไปมาฉันเจอหน้าต่างเปิดอยู่แล้วปีนเข้าข้างในเพื่อซ่อนตัวแอนนานัดเจอกับคนท่าทางน่ากลัวฉันเบื่อซ่อนในรูนี่แล้วเงินอยู่ไหนในสัญญาว่าจะตอบแทนให้หลังช่วยฉันใส่ร้ายพ่อเธอแล้วจับเข้าคุกไงล่ะรอต่ออีกนิดนึงนะนักสืบทำแผนพังวันนี้แต่ไม่ว่ายังไงพวกโง่นั่นต้องเซ็นเอกสารฉันจะเป็นลูกพวกนั้นแล้วเราก็จะถอนเงินออกและหนีไปอุ๊ยมีอะไรลั่นใต้เท้าฉันใครนะเวรกรรมโดนเจอแล้วแต่ฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วฉันอัดทุกอย่างเอาไว้แล้วจบเห่กันล่ะเจอกันที่สถานีตำรวจนะพวกคุณต้องเห็นหน้าพวกนั้นฉันโดดออกจากทางหน้าต่างแล้ววิ่งไปตามถนนผ่านไปสักพักฉันก็คิดว่าตัวเองหนีพ้นแล้วแต่ก็มีรถเลี้ยวหัวมุมมาแล้วก็เริ่มไล่ตามฉันไม่นะเจ้ากุยนั่นเป็นคนขับและญาติผู้เกรี้ยวกราดของฉันนั่งข้างๆฉันคิดว่าพวกนั้นจะชนฉันแล้วฉันเตรียมตัวตายแล้วแต่ตำรวจก็ปรากฏตัวขึ้นหยุดรถแล้วก็ลากผู้สมรู้ร่วมคิดของแอนนาออกมา มันไม่ใช่ความคิดฉันนะ จับผิดคนแล้ว มีคนร้ายอีกคนด้วยค่ะ จับเธอค่ะ ชายคนนั้นโดนจับ แต่อันนาหนีไปได้ ตำรวจเอารถตำรวจไปส่งฉัน ฉันเอาที่อัดไว้ให้พ่อกับแม่ฟัง พวกท่านรู้ความจริงจนได้ เกวนกับเลียมมาหาหลักฐานเอาผิดญาติฉันได้ และโจรนั่นก็เล่าทุกอย่างให้ตำรวจฟังตอนที่สอบปากคำ ตำรวจก็เริ่มรื้อคดีฉ้อโกงมาสืบใหม่ ผ่านไปสักพัก คุณลุงโรเบิร์ตก็ได้ออกมา ทนายพิสูจน์ได้ว่าเขาบริสุทธิ์ คุณลุงออกมาจากคุกแล้วก็เจอกับเกวน ทั้งสองคนมีเรื่องคุยกันเยอะเลย โรงเรียนรู้เรื่องทุกอย่าง ฉันกลายเป็นฮีโร่ค่ะ ดู นั่นเจนนี่ที่ช่วยครอบครัวเอาไว้ เจนนี่ฉันติดตามเพจคอสเพลย์ของเธอด้วยนะ เธอเท่มากเลย แต่ที่สำคัญที่สุดคือเลียมกับฉันได้มีโอกาสเจอหน้าและคุยกัน เจนนี่ที่เราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ฉันอยากใช้เธอเพื่อเข้าใกล้แอนนาและสืบคดี แล้วก็รู้ว่าเธอเป็นคนดีมากเลย ยกโทษให้ฉันด้วยนะ แน่นอนว่าฉันยกโทษให้แล้วก็ตกลงไปเดทจริงๆกับเขา พวกเราเป็นแฟนกันใช้เวลาดีๆด้วยกันหัวเราะมากมาย คุยกันแล้วก็ไปเดินเล่น แต่แล้วก็เกิดเรื่องหนึ่งขึ้นมา หลังเดทในวันหนึ่งเลียมมาส่งที่บ้านแล้วก็กลับไปเพราะว่าต้องทำงาน ฉันตัดสินใจเดินไปตามทาง เป็นเย็นที่อากาศอุ่น อยากสูดอากาศสักหน่อย แต่แล้วก็มีคนจิกผมฉันแล้วก็เริ่มทุบตี ฉันกรี๊ดด้วยความผวาและเจ็บปวด แอนนานั่นเอง เธอคลั่งไปเลยแล้วเริ่มบีบคอฉัน ความผิดเธอทั้งนั้น เธอทำฉันซวย เงินก็เสียไป ฉันตายแน่เลยค่ะ เดี๋ยวหยุดนะ ยกมือขึ้นมา ฉันได้ยินเสียงเลียมและเสียงคลิก จากนั้นฉันก็หายใจได้สักที นักสืบของฉันพยุงฉันขึ้น ฉันเห็นว่าแอนนาโดนใส่กุญแจมือคล้องกับเสาป้าย รู้ได้ยังไงว่ากำลังลำบาก มีเหตุผลอยู่นะ เขาหยิบบางอย่างออกมาจากกระเป๋าและเอาให้ดู ปรากฏว่าเราทำมือถือสลับกันอีกแล้ว เลียมก็เลยต้องกลับมา จะว่าไปเราส่งแอนนาให้ตำรวจ พอพวกเขาดันเธอขึ้นรถตำรวจ เธอกรี๊ดเหมือนผีเข้าเลย แล้วคุณล่ะ คุณเข้ากับพี่น้องได้ไหมคะ?